นี่ True Music อ่าขอเจาะลงมาลึกอีกนิดนึง True Music นะครับ True Music เนี่ยเรามีบริษัท True Music Company นะครับเป็นบริษัทในกลุ่มของเราด้วยเหมือนกัน นะครับเรา เรื่องเกี่ยวกับเพลงเนี่ยเราก็บอกว่าเราอยากจะเป็นเอ่อ Interactive Music นะครับ Channel แรกของประเทศไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Interactive นะครับก็คือเรามีอะไรบ้างวันนี้เรามี True Music Channel อยู่ใน True Vision นะครับช่อง ยี่สิบหก นะครับเป็นรายการเพลง True Music Interactive ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรายการแรกนะครับวันนี้เรตติ้งของเราก็อันดับหนึ่งในในช่องเพลงทั้งหมด นะครับของที่ True Music เอ่อที่ที่ True Vision นะครับเรามี True Music Radio เก้าสิบสามจุดห้า นะครับอันนี้ก็เป็นของ True ด้วยเหมือนกันนะครับเราตั้งชื่อว่า True Music Radio นะครับ เรามี True Music dot com แล้วเราก็มี True Music สิบ นะครับพูดง่ายๆก็ครบทุกช่องทางทีวีนะครับทางวิทยุด้วยทางคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ทางมือถือนะครับก็คือเป็นของ True Music ทั้งหมดเลยนะครับ ทำไมถึงเป็น Interactive นะครับอย่างถ้าเราเข้าไปดูใน True Music Channel ของเราเนี่ยนะครับเราเอามือถือเนี่ยเป็นตัวเข้าไปให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ Interact นะครับกับรายการที่เขาชอบดูได้อย่างเพลงเนี่ยผมจะเล่นเพลงที่ลูกค้าเนี่ย โหวตเข้าไป นะครับใช้มือถือโหวตเข้าไปผ่าน เอส เอ็ม เอส ก็ได้ผ่านแชทก็ได้นะครับเป็น Interactive ไม่ใช่ว่าไปนั่งแล้วก็รายการเปิดอะไรให้ดูแล้วก็ดู นะครับเปลี่ยนละคือมันมี learning อันหนึ่งเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่เหมือนคนรุ่นอย่างผมนะอย่างผมไม่แก่แล้ว นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยคนอายุเยอะเนี่ย พฤติกรรมของเรานะเวลากลับบ้านนะครับสมัยเราก็คือเขาเรียกว่า sit sit back เวลานั่งเนี่ยเราจะนั่งพิงนะนั่งโซฟาสบายเลยดูทีวี นะครับเป็น passive มากๆเลยนะครับคนรุ่นอายุเยอะใครเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าอายุเยอะเหมือนผมนะครับกลับไปนั่งดูทีวีเลยดูไปดูมาหลับทีวีก็ดูเรานะครับอันนี้ก็พวก คนรุ่นรุ่นรุ่นเราเนี่ยรุ่นรุ่นไม่ใช่เราโทษทีรุ่นผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่คนรุ่นใหม่ไม่ใช่นะครับเขาจะ sit upright นั่งอย่างนี้เลย แล้วเขาจะดูคอนเทนต์ที่เขาต้องการจะดู นะครับไม่ใช่มายัดเยียดให้เขาดูเขาไม่ดูนะครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นั่ง request เองทำเองดูเอง นะครับเปิดคอมพิวเตอร์มาทีมีอยู่สี่ห้าจอดูไม่รู้ดูยังไงผมก็ไม่รู้นะ ไอช่องนี้ก็เปิดเพลงไอ้นี่ก็ แชทไอ้นี่ก็อะไรต่างๆสี่ห้าจอเลยแล้วเขาเป็นคน demand ว่าผมอยากดูอันนี้เวลานี้ นะครับไม่ใช่มาเปิดอะไรให้ผมดูผมไม่ดูเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าผมมองนะครับเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับทีวีน้อยลงไปเยอะเลย นะครับแต่จะใช้เวลาไหนเนี่ยบน พี ซี เนี่ยซะเยอะนะครับแต่ต้องเป็น interactive นะเขาจะไม่ชอบดูอะไรที่ passive นะครับ เราก็เลยมองจุดเนี้ยมองว่าเออ True Music เนี่ยเราทำให้เป็น interactive เลย นะครับ อยู่บ้านก็ดูทีวีขึ้นรถก็ฟังวิทยุนะครับอยากจะโทรเข้ามาในรายการวิทยุก็เอาซิม True Move โทรเข้ามานะครับอยากจะโหวตอยากจะอะไรก็ใช้ซิม True Move นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างอันหนึ่งเองอย่าง เอ เอฟ ที่เราทำทำกันอยู่เนี่ยนะครับเอาแค่มือถืออันเดียวเนี่ยดูโหวตโหลดแชทนะครับผ่านมือถือได้หมดเลยออกนอกบ้านก็ดู เอ เอฟ บนมือถือได้เรามีบริการเรียกว่า เอ เอฟ Cool นะครับ Live Broadcast ดูเลยว่าอยู่ในบ้านทำอะไรเรายังมีเทคนิคด้วยถ้าดูบนมือถือกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมจะมีกล้องพิเศษในบ้านให้ด้วยครับไม่รู้ใครเป็นแฟน เอ เอฟ บ้างหรือเปล่า นะครับดูบนทีวีมันมีมันมีจอเดียวครับแต่พอมาดู เอ เอฟ ผ่านกล้องเนี่ยเราดูได้หลายจอ เราจะมีกล้องซ่อนไว้ด้วยนะครับบางกล้องกล้องพิเศษบนทีวีไม่มีบนอินเทอร์เน็ตมีนะครับถ้าเข้าไปดูในในเว็บของเราก็เข้าไปดูได้ บนมือถือก็จะมีอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็แค่ยกภาพให้เห็นนั่นเองว่าจริงๆแล้ว เเราใช้มือถือเนี่ยในการที่ให้ลูกค้าเนี่ยหรือคอน sumer เราเข้าไป access content ที่เขาต้องการใช่ไหมครับเป็นแฟน เอ เอฟ อยู่บ้านก็ดูทีวี นะครับพอออกจากบ้านไปอยู่ที่ทำงานก็เปิดคอมพิวเตอร์เข้าเว็บไซต์ไปดู เอ เอฟ ได้ นะครับระหว่างทางก็ดูบนมือถือ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการ demonstrate ให้เห็นว่าโอ้ True เป็นผู้ให้บริการครบวงจรนะเออดีนะเราสามารถที่จะ consume content เนี่ยหรือบริโภคคอนเทนต์ที่เราชอบได้ทุกที่ทุกเวลาทุก device นะครับ อันนี้ก็ True Music SIM ก็จริงๆเอ่อ มันมีอยู่อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวันนี้ True Music SIM ผมนี่เป็นซิมมือถือนะครับแต่เรา reposition ว่าเป็นซิมสำหรับคนรักเพลงนะครับ benefit ที่เขาได้ก็เยอะแยะเลยเกี่ยวกับเพลงดาวน์โหลดฟรี ring back tone ฟรีอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเพลงก็ฟรีหมดนะครับแล้วก็ตอนมาซื้อซิมผมมีซีดีแถมไปให้ฟรีด้วย นะครับพอซิมซีดีใส่เข้าไปในซิมมันเกิดอะไรวันนี้ไปเดินตามร้านซีดีนะครับซิม True Move ผมเนี่ยขึ้นแท่นเลยขึ้นชาร์ตเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นออฟไอขึ้นเบอร์หนึ่ง ไปเดินดูได้กลายเป็นว่าซิมผมเนี่ยได้ขยาย distribution นะครับจาก traditional เอ่อ ช่องทางการขายซิมปกตินะครับตามมาบุญครองตาวันนาอะไรเงี้ยนะนั่นก็คือช่องซิมปกติที่มีขายอยู่แล้วแต่ไปดูเลย บี ทู เอส นะครับไปดูแมงป่องไปดูร้านต่างๆพวกนี้นะครับที่ขายซีดีเนี่ยซิมผมขึ้นแท่นอันดับหนึ่งหมดเลย นะครับนานๆได้เป็นอันดับหนึ่งสักทีนะ เอ เอส ไม่ว่านะครับเพราะในนั้นในร้าน ซีดีเนี่ยผมอันดับหนึ่งนะครับก็คือซิม True Move เราขึ้นอันดับหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นซึ่งเราทำหลายอัลบั้มอันนี้ภาพว่าโอ้โหเรามีอัลบั้มที่กินเนี่ย นี้เดี๋ยวผมจะเข้าชัยโยแต่ขออนุญาต พอดีวันนี้บอกว่าเอ๊ะธีมของวันนี้คือ Beyond Screen ใช่ไหมครับก็คือ Beyond โฆษณา เราก็เลยเพิ่งล่าสุดมานี้เองเมื่อประมาณเดือนเมษาครับมันก็มี report ออกมาจากบริษัทวิจัยที่เรารู้จักกันดีนะครับ ที เอ็น เอส นะครับเขาก็เพิ่งจะส่ง report เนี่ยตีตีพิมพ์ลงในในลงในหนังสือนะครับเราก็เลยหยิบขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า which the brand ที่ using digital advertising แบรนด์ไหนเป็น top brand เลยนะครับเขาก็ทำ research อันเนี้ยทำ survey เนี่ยอยู่หลายประเทศนะครับเนี่ยอายุ สิบห้าถึงสามสิบเก้า นะครับ among สามพัน Internet User เป็นการทำ survey เนี่ยออนไลน์นะครับร่วมกับหนังสือผมจำไม่ได้แล้ว Digital Media อะไรทั้งอย่างเนี่ยนะครับทำ survey ในหลาย ๆ ประเทศนะครับฮ่องกงเมืองจีนมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันอะไรเงี้ยนะครับก็ทำดูว่าเอ๊ะแบรนด์อะไรที่เป็น top brand เลยที่ในการใช้ Digital Advertising นะครับแหมอันนี้ก็ไม่เป็นที่แปลกใจไหมผมไม่เอามาเล่าให้ฟังแล้ว True Move เราก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือแค่แค่ผมแค่ยกตัวอย่างเห็นว่าเอ๊ะวันนี้มันไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวนะครับสื่อ traditional มันมีสื่ออื่นเยอะแยะเลยที่ทำไม True Move เราถึงได้เป็นอันดับหนึ่งพอดีเราได้อานิสงส์จาก True Corporation นะครับในกลุ่มเราซึ่งเราก็เป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ตเราเป็นเบอร์หนึ่งของอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับนะครับเราก็เอา True Move เนี่ยสอดแทรกเข้าไปอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะได้เห็น True Move เนี่ยในสื่อดิจิทัลมากมายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรต่างๆที่ที่ทางเราทำอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างจะ active มากในการเข้าไปทำ advertising บนออนไลน์นะครับก็มีหลายๆแบรนด์อยู่ในนี้อันนี้ก็ของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็มีข้อความด้วยใครอยากอ่านเดี๋ยวขอได้ผมส่งไปให้อ่านนะครับว่าทำไม True Move เนี่ยถึงเป็นอันดับหนึ่งนะครับเราทำอะไรไว้บ้างก็จริงๆส่วนใหญ่ก็เป็นผลอานิสงส์มาจากที่เราเป็น convergent player คนเดียวในประเทศไทยนะครับมีครบทุกสื่อทุกรูปแบบดู brand performance นิดนึงไหนๆเล่าแล้วโม้อีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับจากอีกบริษัท research หนึ่ง Millward Brown ใช่ไหมครับถ้ารู้จักกันดีนะครับ Millward Brown เนี่ยเขาก็ทำแบรนด์พีระมิดซึ่งเป็น brand health อันนี้ผมก็ยกมาพอดีมันดีเลยมาเล่าให้ฟังนะครับก็ตั้งแต่สมัย Orange เนี่ย brand health เราเป็นยังไงพอมาเป็น True Move เนี่ยเราทำตอนนั้นก็ประมาณเดือนเมษกับ July นะเมษถึง July ปีศูนย์เจ็ดแล้วก็มาประมาณ October ถึง December ปีศูนย์เจ็ดนะครับก็เห็นว่า brand health เนี่ยมันก็มี morning advantage อะไรที่คงจะทราบกันดีนะครับนักการตลาดคงได้เห็นในพีระมิดแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับแล้วก็เติบโตมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องเรียนแล้วก็คือจากสมัย Orange มาเป็น True Move เนี่ยแบรนด์เราแข็งแรงขึ้นมาเยอะเลยซึ่งก็อาศัยอานิสงส์จากที่เราอยู่ในภายใต้ของ True Corporation เหมือนกันก็อยู่ใน True Group นะครับอ่ะโม้แล้วโม้อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายพอดีอันนี้เพิ่งออกมาเมื่อปลายเดือนพฤษภาเองนะครับบริษัท True Corporation เราอันนี้ก็ได้รับการ survey จาก